คะ แล้วก็ค่อยมาได้มาดื่มน้ำ เป็นอะไร
อ๋อ เมื่อก่อน เมื่อก่อนเป็นมะเร็งมะเร็งต่อมน้ำเหลือง
ค่ะ
รอดรอดตายมาหวุดหวิด โยมโยมนี่ซื้อซื้อโรงรอเลย
อื ม
ทำทำเคโมมาแปดโดส
อืม
โยมโยมเอาเข้าโรงพยาบาลวิชัยยุทธ ซึ่งซึ่งซึ่งยามันแพงมากอะ
ใช่
โดสนึงก็ตกแสนกว่าบาท แปดโดสหมดโยมหมดเป็นล้านนึงเลย แต่พอพอหายมาแล้วเนี่ยมัน มันมันไม่มีแรงอ่ะ
อืม
มันอ่อนเปี้ยเพลีย
เพลียหมดเลย
แต่เดี๋ยวนี้แบบมันมันกลับมาฟื้นเป็นปกติ
แล้วหลังจากดื่มน้ำไปอ่ะพระอาจารย์รู้สึกยังไงคะ
ที่ที่เห็นชัดๆเลยก็คือมันนอนนอนเมื่อก่อนถ้านอนหลับเรานอนหัวค่ำเนี่ยนอนสักสองทุ่มอะไรเงี้ยพอห้าทุ่มมันตื่นละ พอตื่นแล้วก็จะนอนไม่ค่อยหลับ พอเรานอนไม่พอก็กลางวันก็ไม่จะไม่มีแรงทำงานอะไรแล้ว
อืม
จนเลิก สอนหนังสือสอนบาลีก็เลิกไม่เอาแล้วงานคณะสงฆ์ไม่เอาแล้วมันไม่ไม่ไหว แต่เนี้ยพอพอดื่มน้ำไฮโดรเจนแล้วมันเออมันหลับดี
อื
<laughs> มันหลับหลับ่ยาว
มใช
แล้วนอนสักสามทุ่มหรือสี่ทุ่มเนี่ยมันหลับนู่นจะตื่นเอา ตีสามครึ่งหรือตีสี่ พอมันมันนอนอิ่ม
อืม
มันทำให้กลางวันเราเรามีแรงที่จะทำอะไรก็ได้
ค่ะ อืม
ก็เลย นี่ถ้าอย่างอื่นก็ต้องดูดูระยะยาวดูระยะยาว
ใช่
แต่ที่เห็นอีกอย่างก็คือ พออายุหกสิบขึ้นแล้วตามันเริ่มฟาง
อืม
ปกติในห้องห้องอยู่ที่ห้องที่อยู่มันจะใหญ่ห้องโถงสี่คูณแปด เมื่อก่อนเนี่ยอยู่เปิดไฟนีออนหลอดเดียวสี่สิบวัตต์เนี่ย
อืม
เราทำอะไรก็ได้กลางคืน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้เปิดหลอดเดียวแล้วมันมันไม่ถนัดไอ้แค่ตามันมัวลง
อืม ค่ะ
เราต้องเปิดสองหลอด
ค่ะ
มาเอาน้ำ เอาที่สกินแคร์ห้าจุดห้าล้างตานะ เวลาล้างแล้วมันจะรู้สึกเจ็บๆที่ตาอะไรเงี้ยล้างกันสองสามวันก็ รู้สึกเปิดเปิดหลอดเดียวแล้วมัน
อืม
มันก็ยังทำนู่นทำนี่ได้
อื
นะที่ที่รู้สึกมีสองอย่างเนี่ยนะแต่แค่แค่นอน นอนหลับยาวนี่ก็คุ้มแล้ว
สาธุค่ะ
มันมันได้ชีวิตคืนมา
ใช่
เมื่อก่อนบอกโอ้โหชีวิตเราหายไปเลยนะหาย แล้วก็ น้ำมูกมันจะไหลทั้งวัน ถ้ากลางคืนไหนนอนไม่หลับแน่นะ นอนไม่หลับก็คือน้ำมูกไหลพอน้ำมูกไหลก็ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้วต้องต้องนอนอย่างเดียว
อืม
คือก็เออมันมันได้ชีวิตคืนมา <laughs> เราจะทำนู่นทำนี่ได้ มันเออ ทีแรกเลย พอจะเอามาช่วยช่วยกันก็จริงอะมันไม่มีใครที่จะออกมารวบรวมได้แสนห้าเรากะว่าจะซื้อเครื่อง เครื่องแต่สองหมื่นเจ็ดใช่ไหมไอ้ไอ้กระบอกเล็กกันนะ คือเห็นครั้งแรกก็ดูแล้วดูอีกคือใครไม่เชื่อก็อย่าเชื่อ ที่ว่าเราจะเอาละ พอดีตอนนี้เขาเสนอว่าเขาติดให้ก่อนเรื่องเงินไม่มีปัญหา ค่อยว่ากันทีหลังเราก็เลยโอเคก็เลย เอาเครื่องใหญ่ไว้
อนุโมทนาบุญค่ะ
ซึ่ง มันมีกระแสนะกระแสที่ว่า มันเป็นธรรมดาของใหม่คนไม่ยอมรับกระแสที่เขาไม่เห็นด้วย เขาพูดว่าเอ้ยอย่างนี้มันหลอกขายเครื่องนะเครื่องนั้นเอาก็วัดกันละใครเชื่อก็เชื่อใครไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ใช่ไหมเพราะมันต้องอาศัยเวลา มันถ้า มันดีจริงก็ มันก็รู้กันนะ <laughs> มันก็ มันธรรมดาธรรมดาของของใหม่